สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับสวัสดีครับเช้าวันนี้ผมต่อสายตรงไปที่ศิลปินแห่งชาติคุณเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับเพราะว่า
สวัสดีครับ
ท่าน แถลงข่าวเมื่อวานระดมศิลปินเชียงราย300กว่าชีวิตเนี่ยจะวาดภาพประวัติศาสตร์กู้ภัยหมูป่า13ชีวิตแล้วก็จะสร้างพิพิธภัณฑ์ระดมทุน10ล้านเพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับสวัสดีครับคุณเฉลิมชัยครับ
แม่หัวลาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่กำลังเดินทางไปไหนจากไหนไปไหนครับ
ผมกำลังจะเดินทางไปดูสถานที่
อ่า
ที่จะสร้างศาลา
ครับ
นะสร้างศาลาที่ทัพหลวงนะครับ
ครับ ครับอ่า
นัดท่านอธิบดีไว้เพื่อจะไปดูสถานที่แล้วครับ
ครับ ครับ
ทาง กระทรวงเขาโอเคแล้วนะครับว่าให้ผมจัดการได้ตามอำเภอใจ
ครับ ครับอืม
ไปเลือกสรรนะครับ
อืมครับ
แล้วเราก็เลยเผื่อกันไว้ว่าเผื่อภาครัฐเนี่ย
อืม
เขาจะคิดอะไรที่มัน
ครับ
วางแผนเป็นระยะยาวนั่นก็คือการสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ เป็นระบบอินเตอร์นะซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก
ครับ ครับ
ผมไปเห็นอย่างนี้คุณสุทธิชัยผมเห็นชอบหลายเรื่อง
ครับ ครับ
นะจากอันหนึ่งที่ วิกฤตที่นำมาสู่การเป็นโอกาสนั่นนะคือ
ครับ
คนฉลาดย่อมทำนะประเทศฉลาดก็ทำดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
ครับ ครับ
เวอร์เทถล่มนะ
อ่าใช่
ที่นิวยอร์ก ที่เราไปดูเวอร์เทที่นิวยอร์กที่ถล่มนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์ยิ่งใหญ่มากนะ
ใช่ ground zero ground zero ครับใช่ครับ
เราเห็นยัง โอ้ สุดยอดโคตรๆเลยนั่นแหละผมเห็นว่าแล้วญี่ปุ่นก็เหมือนกันเวลาเจอเหตุการณ์สึนามิหรือเรื่องใหญ่เขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะทุกที่
ใช่ อืม ครับ ใช่ครับอืมครับ
ประเทศไทยของเรานะเป็นประเทศที่แบบมีเรื่องเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วก็
อืม
บ้าพิพิธภัณฑ์กันจังเลยนะพูดกันจังเลยนะ
ครับ
พูดกันนู่นพูดกันนี่พูดนู่นพูดนี่ว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่แล้วสุดท้ายมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ทำ เออมันไม่เกิดขึ้นอ่ะเออเพราะอะไร
พอกระแสตกภาครัฐก็ไม่เอาด้วยละ
นั่นสินั่นสิ
เราดูนะว่าอย่างเช่นเราดูจ่าเพียรนะ
ครับ
ตัวอย่างของจ่าเพียร
ครับ
ตอนนั้นนะแหมคนนั้นจะสร้างอนุสาวรีย์คนนั้นจะสร้างนู่นสร้างนี่พิพิธภัณฑ์จ่าเพียรนู่นนี่สุดท้ายเป็นไงจ่าเพียรไม่มี
อ่าฮะ ใช่ เงียบเงียบหายเลย
ดูแค่จูหลิงผมนะ
ครับ
จำได้ไหมจูหลิงเชียงราย
จำได้ จำจะ
โดนยิงตาย
ครับ
สุดท้ายโอ้คิดจะสร้างพิพิธภัณฑ์นู่นนี่ใหญ่โตมโหฬารเป็นยังไง
ครับ อืมไม่เงียบไปเงียบอีกเช่นเคย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเป็นบาดแผลของประเทศ
ครับ
ผมจึงจัดการเลยทันที
ครับ ครับ
คือไม่รอคอยอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ถ้าภาครัฐให้ที่มาลุยเลยด
ค้รับ
วยเงินส่วนตัว10 ล้านเองมันสามารถทำได้
อืม ครับ
ทำพิพิธภัณฑ์
อืม
ทำศาลาเล็กๆยาว20
ครับ
เมตรคูณ10 เมตรห้องน้ำ20
ครับ
ห้อง
ครับ
นะแล้วก็ประติมากรรมงานวาดรูปศิลปินก็ช่วยหมดไม่เอาเงินฟรี
อืม ครับ ครับ
เราไม่ต้องจ้างเขาเขาฟรีหมด
ครับ ครับ
นะแต่พี่เราผมออกเงินค่าใช้จ่ายนั่นเอง
อืม ครับ
สุดท้ายก็เราก็ทำได้เห็นไหม
ใช่
ผมอยากทำเป็นตัวอย่างให้แก่ภาครัฐเห็นว่า
อืม ครับ
มันเป็นวิกฤตที่เราต้องได้โอกาสผมถามคุณสุชัยนะถามประชาชนคนใดเลยว่า
ครับ ครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะไม่คิดว่าถ้ำหลวงเนี่ยมันดังทั้งโลกแล้ว
อืม ใช่
อยู่ดีๆมันเป็นข่าวใหญ่ทั้งโลกทุกคนรู้จักประเทศไทย
ครับ
จากถ้ำหลวงนะไม่ใช่รู้จักประเทศไทยเพราะไทยแลนด์นะไม่ใช่
ไม่ใช่
รู้จักเพราะว่าถ้ำหลวงถ้ำหลวงอยู่ในประเทศไทย
ใช่ ใช่
ไทยแลนด์อ๋อเป็นอย่างนี้เองแล้วเขาก็อยากมาถ้ำหลวง
อ่า ใช่
เขาอยากมาถ้ำหลวง
ครับ
เขาไม่ได้คิดอยากมาประเทศไทยหรอกแต่เขาคิดอยากมาถ้ำหลวง
เออเออ ครับ
ดังนั้นมันเป็นจุดขายที่พวกเราควรจะ
อืม
เอาตรงนี้มาขายเพื่อเงินเข้าประเทศ
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่คือวิธีคิดไง
ครับ
ทีนี้ภาครัฐน่าจะสนใจเรื่องนี้เอางบประมาณมาสัก100
ครับ
ล้าน
ครับ
200 ล้าน
ครับ
ทุ่มแบบการสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่
ใช่
แล้วเสกมันให้กลายเป็นเหมือน มันเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แล้วมันเหมือนบุกเข้าไปในถ้ำหลวงแล้วเจอเหตุการณ์
เขาเรียก living museum living museum
ถูกต้องเลย Living Museum นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากได้
ใช่ ครับ
ในระดับโลกเราเปิดให้คนทั้งโลกส่งแบบมาประกวดแบบกันหรือทำอะไรก็ได้ที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั้งโลกอีกแล้วก็ตั้งงบประมาณขึ้นมาแล้วก็จัดการเป็นขบวนจัดการที่เราขายข่าวของเราได้ไปตลอดแล้วสุดท้ายคนก็แห่เข้ามา
อืม ใช่ ใช่ อืม ครับ
แล้วคนรวยๆทั้งนั้นที่เข้ามาดูพิพิธภัณฑ์นี้
ครับ
โอ้โหประกอบกับเข้าไปในถ้ำหลวงที่มีการบริหารจัดการที่หยุดสุดยอด
อืม ใช่
ผมว่าเนี่ยคือ
อืม
สิ่งที่มันเชื่อมโยงกันระหว่างพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตกับชีวิตของตัวเองที่เข้าไปเดินในถ้ำ
อืม ครับ
มันเป็น โอ้คอมพาวแบบสวยงามที่ยิ่งใหญ่แล้วมันสามารถนำเงินเข้าประเทศเราได้มากมายมหาศาล
อ่าฮะ ครับ ถูกต้อง
คุณสุทธิชัยคิดดูง่ายๆเอาแค่วัดร่องขุ่นผมไม่ได้ดัง
ครับ ครับ
ระดับโลกผมสร้าง20 ปีกว่าจะดังใช้เวลายาวนานในการโปรโมตตัวเองในการทำงานศิลปะของผมให้เขาเห็นทั้งโลก
ครับ ครับ ครับ
กว่าจะได้ให้เขารู้จักวัดร่องขุ่นของผมเนี่ยณเวลาเนี้ยถ้ำหลวงเขาดังกว่าผมอีกเขาดังกว่าผมเยอะดังนั้นเนี่ยทำไมไม่จัดการเมื่อมันดังแล้วควรจะทำอะไรที่เป็นการขายตรงนี้แล้วเอาเงินเข้ามาในประเทศนี่คือสิ่งที่ผมคิด
อืม ครับ ใช่ มากครับ ครับ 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 ใช่ อืม
ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะผมเป็นรัฐมนตรีผมจะพูดในที่ประชุมครม.เลยบอกนี่คือสิ่งที่มันเป็นไปได้และ
ครับ ครับ
มันเป็นไปได้จริงๆด้วย
ใช่
แล้วมันแน่นอนด้วยแล้วเงินเข้าประเทศชื่อเสียงหน้าตาของประเทศทุกอย่าง
อืม ครับ ครับ
แม่งไอ้ห่าผมอยากทำเนี่ย
ครับ
โอ
<laughs>
้
คุณเฉลิมชัยรู้ไหมว่าคุณเฉลิมชัยรู้ไหมว่าถ้ารัฐบาลทำเนี่ยกว่าจะตัดสินใจกว่าจะตั้งคณะกรรมการได้เนี่ยโอ้โหหลายฝ่ายหลายกระทรวงแล้วกว่าจะเรียกประชุมแล้วก็ประชุมกันเดือนละครั้งนะ
ก็นี่ดิก็นี่ดิ ก็นี่ดิ ก็นี่ดิ
ก็ประชุมเดือนละครั้งแล้วก็งบประมาณนี่มันจะไม่เกิดครับไม่เกิดแล้วก็กระแสหายไปรัฐบาลเปลี่ยนไปก็จะหายไปอีก
ก็นี่ดิ ก็นี่ดิ ก็นี่ดิก็หายไปอีกก็จบเกม
ใช่
เราเสียดายเวลาเราเสียดายสิ่งที่เราแหมมันเป็น
อืม
ข่าวใหญ่ขนาดนี้นะโอ้โหถ้าเป็นนักธุรกิจนะ
ใช่ ใช่
พวกนักธุรกิจเอกชนนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นเจ้ามันสามารถไปเช่าถ้ำหลวงได้นะ
ใช่
ผมว่าแม่งทำว่ะผมว่ามันทำว่ะ
<laughs> ใช่
ตรงนั้นมันเป็นของ
ใช่ เออ
ประเทศไงถ้ำมันเป็นของประเทศมันเป็นของ ทรัพยากรของชาติไงมันทำไม่ได้ไงต้องภาครัฐเป็นคนดำเนินการไงเป็นเจ้าของกิจการไง
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่แต่นี้
ผมว่าแม่เสียดายจริงๆเลย
ใช่แล้วคุณเฉลิมชัยจะเดินหน้าเพื่อให้รัฐบาลเห็นเป็นตัวอย่างก่อนยังไง
อันนี้คือสิ่งที่ผมสอนไง
อ่า
ผมสร้างวัดร่องขุ่นคือสอนภาครัฐไงจริงๆนะคุณใจผมสอนมาหลายรัฐบาลแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
บอกว่าให้ดูเนี่ยไอ้หานี่แม่งทำคนเดียวมันลงทุนพันล้านแล้วมันเงินเข้าประเทศของมันกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านในจังหวัดของผมเท่าไหร่
เออ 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 เออใช่
คือผมไม่เห็นบอกว่าไอ้หาขนาดตัวเล็กๆแล้วทำคนเดียวแล้วก็ใช้เงินแค่นี้20 ปีผ่านไปเงินเข้าประเทศผม
ใช่ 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 เออ เออ เออ
วัดร่องขุ่นของผมดังไปทั่วโลก
ใช่
นั่นคือสิ่งที่ขายประเทศของเราไง
อืมอืม
ใช่ไหมให้เขาเห็นบอกโอ้โหนี่เป็นสินค้าตัวดีที่สุดที่
ใช่
ต้องเข้ามา
ครับใช่
ชื่นชมแล้วมาจ่าย
ใช่
เขาจะดังนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยไอ้ถ้ำหลวงก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ผมเนี่ยยินดีในการจ่าย10 ล้านเพื่อสอนมวยผมต้องการสอนมวย
อืมเนี่ย มันต้องเชื่อม
คือผมอยากให้เห็นว่าไอ้เนี่ยกูลงทุนให้ดูนะว่าไอ้อาเห็นไหมเดี๋ยวคนเข้ามาโอ้ชมรูปเขียนชมเป็นที่นั่งมีห้องน้ำสะอาดสะอาดสวยงามมีภูมิทัศน์สวยงามดอกไม้สวนเติน
ใช่ เออ ใช่ อ่า ครับ ครับ
โอ้โห
เออฮะ
มันก็ทำให้ชื่อเสียงของประเทศเราก็คือถ้ำหลวงโด่งดังไป
อ่า แล้วเอาวิดีอย่าลืมพิพิธภัณฑ์ของคุณเฉลิมชัยต้องมีวิดีโอคลิปที่มันสะท้อนถึงปฏิบัติการในถ้ำด้วยนะ
อันนี้คือ อันนี้ผมยังทำไม่ได้คุณสุใจ
เออ อ่า ครับ
ผมขอทำเล็กๆก่อนคือมีรูปเขียนและมีรูปประกอบ
อืม อืม ครับครับ
นะ รูปถ่ายอะไรประกอบแต่คงไม่ใช่เป็นวิดีโอใหญ่โต
ครับ
อันนั้นเป็นกระบวนการของภาครัฐและที่จะต้องทำผมอยากเป็นศาลาที่คนเข้าไปแล้วเสพสุนทรียภาพคือความงาม
ครับครับ ใช่
ของรูปเขียนทั้งหมดแล้วมีน้ำกินมีที่นั่งมีห้องน้ำสะอาด
ครับ อ่าเยี่ยมเลย
ได้ใช้แล้วก็ไปเที่ยวถ้ำหลวงแล้วออกมานะเป็นที่รอคอย
ครับ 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 อืม
คนทั่วไปอย่างเงี้ยผมอยากให้เป็นอย่างนี้เล็กๆก่อนแล้วค่อยขยาย
ครับ อืม ครับ
นะ
อ่าครับ
ส่วนจะเป็นห้องวิดีโอวิดีทัศน์วิดีโออะไรเป็นเหมือนโรงหนังเป็นอะไรนี่ก็ว่ากันทีหลัง
อืม ใช่ ใช่ใช่
ให้คนก็เห็นอะไรเงี้ยเป็นทีหลัง
ครับตรงภาพเนี่ย
แต่ใจผมอยากได้พิพิธภัณฑ์ใหญ่ระดับโลกใจผมเนี่ยนะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหผมอยากได้มากๆเลย
แล้วมันเชื่อมกับวัดร่องขุ่นอยู่เชียงรายด้วยไงครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันเป็นจุดขายที่ดีที่สุดเลย
ท่าน ใช่ เออ
ดีที่สุดเลย
ครับ
โอ้ผมมองเห็นตรงนี้ว่าผลประโยชน์เศรษฐกิจจะเข้ามาในประเทศของเราในจังหวัดเชียงรายและประเทศของเรามากมาย
อืม ครับ
ซึ่งผมเห็นว่ามันจริงเลยชัดเจนเลย
อืมครับ ครับ
รับรองผมเอาหัวเป็นประกันเลยไม่งั้นผมไม่กล้าลงไปหรอก10 ล้านเพื่อสร้างมันให้เสร็จภายใน4 เดือน
ครับ ใช่ อืม
5 เดือนข้างหน้านี้
ครับ
นะ
ที่
อนุสาวรีย์แซมต้องติดตั้ง
อืม
แน่นอน 100% ไม่มีล้ม
ครับ
ไม่มีวันล้มผมนี่ของจริง
ไม่ ใช่
ไม่งั้นนะกระแสมันตกนะไม่มีใครได้หน้ามันก็เลิกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่
มันเลิกแล้ว
ใช่ใช่แป๊บเดียวก็ลืมแป๊บเดียวก็ลืม
มันเริ่ม มันลืมแป๊บเดียว
อ่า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  เออ
แป๊บเดียวลืมสังคมไทยของเราเป็นอย่างนี้
เพราะ ครับ
ผมว่าไม่อยากให้มันลืมอ่ะสิ่งดีงามเหล่านี้มันสามารถมันทำให้เกิดเศรษฐกิจได้
เออ อืมครับ
นะ ผมว่ามันต้องคิดเรื่องพวกนี้บ้าง
ใช่อืมแล้วจุดที่คุณเฉลิมชัยจะไปสร้างเนี่ยอยู่ตรงไหนหน้าถ้ำตรงไหน
นะ มันเป็น เนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะไปดูฮะ
เดี๋ยว ครับ
ผมอยากจะทิ้งพื้นที่ สร้างพิพิธภัณฑ์ใหญ่ที่เป็นความฝันของผมนะ
ครับ
สร้างไว้ผมคุยกับอธิบดีแล้ว
ครับ
บอกอธิบดีเฮ้ยก่อนเกษียณนะ
อืม ครับ
ยังมีเวลาอีกตั้งหลายปี5 ปี
อ่า
ไอ้อาลุ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเป็น
ครับ ครับ
พิพิธภัณฑ์ให้ได้นะมันเป็นสิ่งที่เป็นศักดิ์ศรีของประเทศ
ใช่ ครับ
นะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ตัวเองน่ะเป็นอธิบดีคนหนึ่งที่สามารถ
ครับ อ่าฮะ ใช่
นำเสนอแล้วได้งบประมาณมาแล้วทำจริง
ครับ
เราเมื่อเกษียณไปตาแก่ แม่งไร้คุณภาพแล้วตาแก่ไร้คุณภาพก็เดินไปยิ้มแย้มอยู่ตรงพิพิธภัณฑ์มันเป็นความสุข
ใช่ ใช่ไหมเออไปยืนยิ้มอยู่คนเดียวไปยืนยิ้มอยู่คนเดียวเออ
มันเป็นความสุข ไปยืนยิ้มมองพิพิธภัณฑ์ที่ตัวเอง
เออคนเดียวบอกเอ้ยนี่กูเริ่ม
โอ้มันเป็นความสุข
<laughs>
ผมบอกเขาก็บอกดีๆผมจะเอาผมจะสู้ผมสู้
เออ เออเออ
บอกเดี๋ยวเป็นตาแก่ไร้ค่าขึ้นมาแล้วไม่มีใครมอง
ตาแก่ได้
นะต้องทำซะจงทำซะเป็นข้าราชการถอนหัวโขนก็มึงไร้ค่าแล้ว
เออใช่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 
มันไม่มีค่าอะไรแล้ว เราเป็นตาแก่คนหนึ่งที่มันไร้ค่าแล้วมายืนอยู่ที่
ใช่ใช่ใช่
หน้าพิพิธภัณฑ์อันยิ่งใหญ่
เออทำได้ทำซะ
บอกว่าเนี่ยเห็นไหม
ทำได้รีบทำซะใช่ไหม
เนี่ยผมเป็นคน รีบทำซะรีบทำซะ
นี่คุณเฉลิมชัยขณะคุณเฉลิมชัยเนี่ยควัก10
ครับ
ล้านออกมาหน้าตาเฉยเนี่ยนะผมก็คิดว่าเจ้าสัวของประเทศไทยทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอ่ะเออทำไมไม่ไปชวนเจ้าสัวทั้งหลายไม่ใช่แค่10
ครับ ครับ
ล้านก็มาเป็น100 ล้านได้คนหนึ่ง100 ล้านเลย ฮะ
นี่คุณสุใจผมบอกให้อธิบดี
เออ
บอกว่าอธิบดี
อ่า
จงไปหาเงินมาหนึ่งก้อนก่อนขอภาครัฐมาหนึ่งก้อน
เออ อ่า
นะสมมติว่าได้มา50 ล้านแล้วประกาศขอเศรษฐีในประเทศไทยให้บริจาคผมว่านะเงิน200
อ่า ครับ ใช่
ล้านนะแม่งแป๊บเดียวเสกแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลย
ใช่ ใช่ข้าม ชั่วข้ามคืนชั่วข้ามคืน
ชั่วข้ามคืนผมเชื่อเลยว่าเป็นไปได้แต่ว่าไม่ใช่ผมเนี่ยคุณสุใจรู้ไหมมีเศรษฐีขอ
ใช่ ใช่ เออ ครับ
เอาเงินมาที่ผมนะ
ที่วัดใช่ไหม
ไม่เอามาให้ผมทำเนี่ยตรงเนี้ย
เออเหรอ
บอกอาจารย์10 ล้านมันไม่พออาจารย์เอาไปเลยเดี๋ยวคนนั้น
เออ
ล้าน2 ล้าน3 ล้านลูกศิษย์ลูกหาผม
เออเออเออ
เพื่อนเศรษฐีผมจะบริจาคกันผมบอกผมไม่เอา
เออ ก็ไม่
ผมสันดานไม่ชอบรับเงินใครดังนั้นขอให้เขาไปให้ภาครัฐดีกว่าผมบอกรอก่อน
เออ ใช่ ใช่
ถ้าภาครัฐเปิดให้บริจาคเมื่อไหร่ให้เงินส่งไปที่ภาครัฐ
คุณไปบริจาคที่นั่น ใช่
ผมกลัวผมไม่ชอบกับเงินผมกลัว
ใช่ ครับ ครับ
เวลามันเอาเงินมาให้ผมไอ้หาชาวบ้านแม่งด่าผมอีกหาว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งได้เงินเยอะไอ้หาแม่งได้เงินสงสัยเป็นพันล้านไอ้ชิบหายมันบอกว่าแม่งได้มา200 ล้านไอ้หามันทำพิพิธภัณฑ์200 ล้านพ่อเงินมันไอ้หาแม่ง
เออ เดี๋ยว
เหี้ยมัน
ใช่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 
โอ้ยโอ้ยสังคมไทยมันอันตรายอย่าเอาเงินมันเอาเงินมันแล้วแม่งด่าขนาดไม่เอาเงินมันมันยังด่าเลย
เออ ถูกต้อง ไม่เราจะใช้เงินเราใครจะมาด่าเราไม่ได้เออ
แต่ผมใช้เงินผมไม่มีใครด่าเหมือนคนเราคุณอย่างเงี้ยมันไม่กล้าด่าผมเลย
เออครับ ไม่แต่ว่านอกจากเงินแล้วมันมีเรื่องของสุนทรียะด้วยไงว่าตกลงถ้าสมมติรัฐบาลทำเนี่ยแล้วก็ทำแบบเฉยๆเนี่ยนะ
ถูกไหม
ทำแบบเออทำยังไงอ่ะเออ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ทำไม่ทำ ผมบอกเลยไงผมบอกผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองต้องปิดหูปิดตา
ครับ อ่า
ต้องปิดหูปิดตา
<laughs> ใช่
อย่าทะลึ่งอวดเก่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่มันจะอวดเก่งได้เข้าใจไหม
อืม เดี๋ยวพอกรมศิลป์นะกรมศิลป์เข้ามานะเอกชนหายไปเลยนะ ก็เออก็
ใช่ แล้วผมกลัวเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่เป็นสุนทรียภาพที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ครับ
ภาครัฐต้องไม่ยุ่ง
ใช่
ต้องไม่ยุ่งนะ
ใช่
ต้องปล่อยอิสรภาพทางความคิด
ใช่
แก่ศิลปินผู้สร้างนะ
ใช่
หรือผู้คิดไม่ว่าสถาปนิก
ใช่
ไม่ว่าเรื่องของการตกแต่งภายในหรือการวางแผน
ใช่
ทุกอย่างจะต้องเป็นในระบบของมืออาชีพทั้งหมด
อืม ถูกต้องถูกต้อง
นะดังนั้นสุนทรียภาพจะต้องเกิดขึ้น
อืม
ในระดับสากลจากคนมีสติปัญญาแต่ไม่ใช่ราชการ
ครับ ใช่
นะไม่ใช่ดังนั้นผมจึงบอกว่าถ้าเราได้เงินมาจริงเราต้องประกวดแบบหนึ่ง
ใช่ อืม อ่าใช่
ให้แบบ
ระดับโลกเลยนะระดับโลกเลยนะประกวดแบบเนี่ย
ให้มันส่งแบบ ถูกต้องดิถูกต้องดิระดับโลกสิ
อืม อืม
ประกวดระดับโลกเลยเอาเงินก้อนหนึ่งจ่ายเป็นระดับโลกเลย
ครับ ครับ ครับอืมครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันจะ คือบางทีมันกลัวสูญเสียค่าแบบไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออใช่
ไม่ได้นะ
ใช่
การสูญเสียค่าแบบนั้นคือสิ่งที่จะทำ PR ไปสู่ในระดับโลกจะทำให้เงินกลับเข้ามาหาเรามาก
ใช่ ครับ ถูกต้อง
แต่ต้องเราไม่ยอมสูญเสียแบบ
ครับ
ให้ศิลปินของโลก
ครับ
ทั้งโลก ได้เป็นคนส่งแบบ
อ่า
เราก็กระจอกสิ
ใช่
ถูกไหมเราประกาศแค่ภายในประเทศของเราเราไม่มีทางสำเร็จหรอก
ใช่ ครับ ใช่อืม
ผมว่าเราต้องซื้อ PR ต่อ
ครับอืม
นั่นก็คือการ
ครับ
จ้างแบบของคนทั้งโลกคือการประกวดแบบและให้เงินมัน
ครับ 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 ครับครับ
นะตั้งเงินมาเลยดังนั้นเราจะได้
ครับ
PR ไปสู่ระดับโลกอีก
ครับมีอืม
ในกระบวนการจัดการ
อันนี้สำคัญมาก
หลังจากนั้นการก่อสร้างมันก็เป็น PR ระดับโลกไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
จนกระทั่งเปิดให้เข้าคนทั้งโลกก็แห่มาเงินก็มาเลย
ครับ ใช่
คราวนี้สบายเลย
ครับครับ
นะ
มีฝรั่งวิเคราะห์ว่านี่คือโอกาสที่จะไทยแลนด์จะ rebranding อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องเลย
เออ
ถูกต้องเลย
อืม
ถูกต้องเลยผมคิดว่าคนมีสติปัญญาทุกคนคิดแบบนี้นะ
ครับ อืม
คุณสุทธิชัยก็คิดแบบผมเนี่ยแหละ
ครับ
ผมรู้แล้วหลายคนพรรคพวกผมใครต่อใครที่มันมีวิสัยทัศน์
ครับ ครับ
ต่อเรื่องของการทำมาหากิน ในเงินเข้ามาในเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของการขายประเทศเรา
ใช่ ครับ อืม ใช่
ชัดเจนเลยโอ้ขายได้นะประเทศเราจะขายได้เลยเงินจะเข้ามามาก
ใช่ ใช่อืม
แล้วคนที่เข้ามาตรงนี้เป็นไฮเอ็นนะ
ครับ high-end ใช่ high-end ฮะ
จริงนะคุณสุนใจ
ครับ ครับ
มันจะรวยทั้งนั้นนะมา
ครับอืมครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ทัวร์ชิงฉับนะไม่ใช่นะ
จะ <laughs> ไม่ใช่
ถ้าเรามีพิพิธภัณฑ์ระดับโลกนะ
ครับ
เราจะกลายเป็นทัวร์ระดับ
ครับ
โอ้โห world class แบบ
แล้วหนังแล้วถ้าหนังออกมานะหนังระดับโลกมาตรฐานโลกออกมาด้วยนะมันก็จะ
สูง ใช่ ฮอลลีวูดก็จะออกมาอีก ถูกไหม
พูดกระจอกมาใช่
อันนี้เรายังโหเราโอ้
เนี่ยหนังมันจะช่วย
ผมว่าเป็นโอกาสดี
หนังมันจะช่วยโปรโมทไปอีกรอบหนึ่งมันมีหลายรอบเลยนะพอมีอนุสาวรีย์ขึ้นมามี
ใช่ ใช่ ใช่
museum ขึ้นมารอบแรกแล้วแล้วประกาศที่จะมีการประมูลระดับโลกออกแบบระดับโลกเสร็จแล้วหนังก็จะตามมาอีกปีสองปีครึ่ง
ใช่ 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 ใช่
ปีครึ่งสองปีข้างหน้าหนังก็จะตามมามันก็จะเป็นลูกคลื่นไปเรื่อยๆอืม
ใช่ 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 ใช่ผมห่วงสนามบินแม่ฟ้าหลวงผมไม่พอ
<laughs>
<laughs> เนี่ยระดับประเทศต้องดูแลเรื่องนี้นะว่า
เออ นี่คิดแล้วนะอ๋อนี่คุณเฉลิมชัยคิด
โครงสร้างการจัดการ
นี่คุณเฉลิมชัยสุดยอดคิดไปข้างหน้าแล้วนะสนามบินไม่พอแล้วนะเนี่ยเออ
ผมคิดไกลหมดแล้วผมคิดไกลหมดแล้วผมคิดไกลเลย
เออ และที่สนามบินอย่าลืมมีป้ายถ้ำหลวงด้วยโปรโมท
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้องต้องโปรโมท
เออ
แล้วแถวนั้นนะคุณสุทธิชัยผมบอกได้เลย
อืม ครับ ครับ
location มันยิ่งใหญ่ที่สุดมันงดงามที่สุด
อืม อืม
ดอยภูเขารีสอร์ทระดับโลกจะเกิดขึ้นที่นั่นอีกตามมา
ใช่
นั่นคือสิ่งที่โอ้โหคุณสุทธิชัย
โอ้ โอ้โห
คนมันบินมาเพื่อมาดูถ้ำหลวงแล้วมันได้นอนรีสอร์ทที่ยิ่งใหญ่ 2-3 วันแล้วมันบินกลับประเทศมันโอ้โหเราได้เงินเท่าไหร่
นี่ผม นี่ผมจะเสนอให้นายกตั้งคุณเฉลิมชัยเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
นี่ผมคิดนะ ถ้าผมเป็นนี่นะจบเกมถ้าผมเป็นจบเกม
<laughs> จบเกม
ผมจะชี้แจงในรัฐบาลทั้งหมดจะพูดกับรัฐมนตรีทั้งหมด
อ่า เออ
ขายไอเดียของผมให้แก่ทุกคนให้เขาเซ็นให้ผม
ใช่
เอาเงินมา
เออ
ผมได้นายกเชื่อผม
เออใช่
เข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่ผมต้องขาย
ใช่
ให้เขาเห็นว่าประโยชน์มันจะเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติขนาดไหนการลงทุนนี้รับรองไม่ใช่อบต.ทำกันอย่างที่โอท็อปมันทำกันเห็นไหมมันเละเทะไปหมดมันสร้างมาแบบโง่ๆสร้างแล้วแม่งโอ้เป็นขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเงินเท่าไหร่
ใช่
เราคิดดูเลยแต่อันนี้นะมันของจริง
อ่าฮะ เออใช่
อันนี้มันของเป็นไปได้
ใช่ใช่
ผมไม่รู้ว่าตอนที่เราพูดอยู่เนี่ยมีรัฐมนตรีฟังของเราอยู่ไหม
ฮะ เดี๋ยวผมส่งไป
ถ้าฟังเนี่ย
เดี๋ยวผมส่งคลิปไป
หรือนายกฟัง
<laughs> ผมส่งคลิป
หรือนายกฟังเขาจะได้คิด
เออ ครับ
เขาจะได้คิดบ้างว่าเฮ้ยทำสิ
ครับ
จริงๆ
ใช่ผมจะส่ง
ผมบอกเลย
คุณเฉลิมชัยผมจะส่งคลิปนี้เนี่ยไปให้ท่านให้ครมได้ดูด้วย
เนี่ยฝากถึงท่านประยุทธ์
<laughs> เออ
เดี๋ยวท่านประยุทธ์
อ่าฮะ
ฝากท่านนะ เนี่ยฝากท่านประยุทธ์เลยท่านนายกเลย
เออ ครับ
เอาเถอะเชื่อผมสักครั้งได้ไหม
อ่าฮะ ใช่
เพื่อบ้านเพื่อเมือง
ใช่ใช่
เงินไม่ใช่จำนวนมาก
ใช่
เอาส่วนหนึ่งของรัฐบาลมาก่อน
ใช่
แล้วขอประชาชนแล้วสร้างเลย
อืม ครับครับ
สร้างเลยให้ทั้งโลกออกแบบเลย
อืมมันมีเงินอะไรรู้ไหมพวกฮอลลีวูดกำลังวิ่งเต้นแล้วต้องวิ่งมาเพื่อจะขอซื้อลิขสิทธิ์ในการทำหนัง
นะ ครับครับ ครับใช่ใช่
ผมก็เลยเสนอผมก็เป็นห่วงว่า <coughs> หมูป่าและครอบครัวเนี่ยคงจะไปรับพวกฮอลลีวูดไม่ไหวหรอกเพราะพวกนี้จะมาต่อรองจะมาเสนอโน่นเสนอนี่แล้วมากัน
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นสิบสิบเจ้านะ
ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นผมก็เลยเสนอว่ารัฐบาลนั่นแหละจะต้องตั้งกรรมการตั้งทนายแล้วก็ตั้งคนทีมงานไปช่วยเจรจา
ถูกต้องเลย
แล้วเอาเงินนี่แหละเอาเงินเนี่ยบางส่วนให้ครอบครัวของหมูป่าแล้วที่เหลือเนี่ยเอาตังมาสร้างอันนี้แหละ
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ครับ ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
ที่คุณเฉลิมชัยต้องการนี่แหละ
ครับครับครับ
จะเป็น100 ล้าน200ล้าน300ล้านได้เลยพวกฮอลลีวูดพร้อมจ่าย
ครับ ได้เลย ใช่ครับใช่ครับ
อืม ฉะนั้นมันต้องมีคนคิดแผนใหญ่
ถูกต้องครับ
อย่างที่คุณเฉลิมชัยพูดอยู่ขณะนี้มันต้องมา
ครับ
สร้างเป็นโครงการระดับโลกที่ไทยเราจะได้ประโยชน์สูงสุดเลย
ครับ ครับถูกต้องเลยฮะ
อืมอืม อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่เงินเข้าแน่นอน
ใช่อืมครับ
นะ เราวางแผนดีๆนะ
ครับ
ผมเสียดายถ้าครั้งนี้นะผมว่าถ้าเราพลาดอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ผมว่าจบเกม
จบเกม <laughs> ใช่
ครั้งนี้นะ ครั้งนี้นะประเทศควรจะจัดนะ
ใช่
ประเทศควรจะเห็นมองถึง
เออ
วิสัยทัศน์ต่อข้างหน้าที่จะเงินเข้ามาในประเทศของเราเป็นจุดขายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราไม่สามารถจะเกิดขึ้นอีกแล้วผมว่ายากนะ
ครับ ครับ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
สตอรี่แบบนี้นะ
ครับ
บรรยากาศแบบนี้นะความรู้สึกแบบนี้นะ
ครับ ครับ
มันไม่มีทางดอกที่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะดังนั้นโอกาสอย่างนี้วิกฤตอย่างนี้จึงทำโอกาสนี้ให้สำเร็จผมว่ามันจะต่อเนื่องไปสู่การอยู่ดีกินดีของคนในแถบจังหวัดเชียงรายของผมและเงินเข้าประเทศของเรา
ใช่ ครับ ใช่ อืม อืม ใช่ ถูกต้อง
ในการท่องเที่ยว
ถูกต้อง
นั่นคือสิ่งที่เราโอ้โหเห็นชัดเจนเลย
อืมอืมโอกาสมหาศาลที่พระเจ้าประทานพระเจ้าประทานมาเลยนะเนี่ย
ผมว่า มหาศาล ถูกต้องผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม เออ
มันเหมือนพระเจ้าประทานมาเลยโอ้โหมันแบบมันโอ้โห
อืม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 
ผมว่าถ้ามันเรื่องแบบนี้ไปตกในประเทศที่เขามีนักคิดเยอะๆนะ
อ๋อเรียบร้อย
โอ้รัฐบาลผมว่าเรียบร้อยจบเก
เรียบร้อยจบเกมจบเกมเลย
มเลย นี่คุณสุใจถ้าผมมีเงินสัก10,000
ครับ
ล้านนะผมจะไม่ให้รัฐบาลพูดอะไรสักอย่าง
<laughs> จะทำเองว่ะ
ผมจะลุย ผมจะลุยแม่งให้จบเลยฮะจริงๆผมจะลุยให้จบเลย
แต่ เออทำเองได้เว้ยเออ
เสียดายผมแม่งไม่มีเงินผมไม่มีเงิน
เออเออเออ
นั่นแหละถ้าผมก็ได้แค่10 ล้านเนี่ยผมก็พยายามหาของผมเอามาให้ได้10 ล้านเพื่อยอมจ่ายแต่ถ้าผมมี10,000
เออ ครับ
ล้านผมไม่ให้รัฐบาลยุ่งเลย
เออครับ
ผมขอที่แล้วผมนำให้แก่ประเทศผมเลยฟรีๆเลย
ครับ เออ
จัดให้ทุกอย่างหมดเลยจริงๆ
แล้วเจ้าใช่ผม
ผมทำ
แต่ถ้าเจ้าสัวทั้งหลายมาคุยด้วยเนี่ยจะทำยังไงส่งเข้าไปรัฐบาลเหรอ
ไม่ต้องส่งเงินเข้ารัฐบาลผมไม่กล้าแตะต้องเงินพวกของคนอื่นผมไม่เอา
เออเออ
ผมอยากสะอาดจนตาย
ครับ
ดังนั้นผมไม่อยากให้มันด่าผม
อ่า
ดังนั้นส่งเข้าไปภาครัฐนะผมคอยเป็นคนช่วย
อืม ช่วย
นะช่วยคิดช่วยอะไรนะแล้วหลายคนคนมีสติปัญญาของประเทศเรามากมายเอามาช่วยกันคิด
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะ
อืม
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วเราเอาคนเก่งๆเข้ามาช่วยคิดคุณสุนใจก็เข้ามาเป็นกรรมการช่วยคิดเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนที่เก่งๆเข้ามาไม่ว่าสถาปนิกไม่ว่าจะเป็น
อ่า อืม อืม
decoration พวกเก่งๆอ่ะทุกด้านนะด้านวิทยาศาสตร์ด้านธรณีวิทยาด้านทุกด้านเอาเข้ามาคุยกัน
ครับ อืม ครับ แล้วก็ต้องทำ
นะ
PR ต่อเนื่อง PR ด้วยทั้งระดับโลกระดับโลกเออ
ใช่ PR ด้วย ระดับโลก
อืมอืมอืม
PR ระดับโลก
ใช่ใช่ใช่นี่แค่ทัวร์นี่แค่ทัวร์จีนมาก็ไม่มารับไม่ไหวแล้วนะ
ผมว่าโอ้โห โอ้ตายแล้วแค่ตัวจริงก็ตายแล้ว
เนี่ย เออ ใช่
ตัวจริงก็ตายแล้ว
ใช่อืมอืมเพราะข่าวอืม
ผมว่า ตายแล้วไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
อืมเพราะข่าวนี้เนี่ยสื่อทั่วโลกเล่นอย่าง
นะ
เต็มที่แล้วว่าเป็นบวกหมดเลย
ครับ
สื่อต่างประเทศทั่วโลกทุกประเทศเออ
ใช่เป็นบวกหมด เป็นบวก เป็นบวกหมด
เชื่อไหมว่าข่าวนี้ ที่แล้วเนี่ยใหญ่กว่าข่าวฟุตบอลโลกอีกนะ
แน่นอนฟุตบอลโลกจ่อยเลยฟุตบอลโลกจ่อยเลย
<laughs>
โอ้จ่อยเลยครับจ่อยเลย
จ่อยไปเลย จ่อยไปเลยแล้วก็นะ
เนี่ยเป็นโอกาสของเราจริงๆนะ
เออครับ
คุณสุทธิชัยคิดดูนะวัดร่องขุ่นผมนี่นะ
ครับ
มีคนมาเที่ยวที่วัดเนี่ยนะ
ครับ
2,700 คนในหน้า low season อย่างนี้
ครับครับ
2,700 คนนะมันไปถ้ำหลวงอ่ะคุณสุทธิชัยคิดว่ามันจะอยู่ได้เหรอ
ครับ โอ้เออใช่
ฮะ
ใช่
เอาแค่นี้นะเราคิดเอาแค่
ใช่
ง่ายๆเลยแค่
ใช่
2,700 ของเราไปที่ถ้ำหลวงนะ
ใช่ ใช่
ณเวลานี้นะมันจะเอาที่ไหนมาขี้
ครับ รับไม่ไหวอ่ะเออ
มันจะเอาที่ไหนมาเยี่ยว
ส้วมไม่มีละเออใช่
ยาก ยาก ยาก
ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ต้องพูดถึงว่าถ้ามีคนมาจะไปค้างคืนเนี่ยนะ ค้างคืนวันรุ่งขึ้นเข้าถ้ำเสร็จแล้วก็มีอะไรเที่ยวแถวๆนั้นก็ธรรมชาติก็สวยงามมากเนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
ว่าจะก็จะรับไม่ไหวเลย
รับไม่ไหวเลย
อืมแม่สายอ่ะแม่สายอ่ะแม่สายรับไหวไหม
รับไม่ไหวเลยครับ รับไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะในเมืองนี่โรงแรมก็ยังไม่พอเลย
ไม่ไหว ใช่
ผมว่าไม่พอดังนั้นข้างหน้านี่นะมันถ้ำหลวงจะกลายเป็นยิ่งกว่าวัดหลวงคุณอีก
ใช่ เออ
ผมว่า
ใช่ใช่
มันจะมากันเยอะมากเลยนะ
ครับครับ
มันมา White Temple แล้วก็ไปถ้ำหลวง
ว่าไปถ้ำหลวง
ไปถ้ำหลวงมา White Temple
ถูกต้อง
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ถูกต้อง
ดังนั้นมันต้อง 2,000 กว่านะคุณสุใจ
อืม 2 วันวันละนี่ขนาดวันไอ้หรือตัวเลขเฉลี่ยนะวันไหนที่มีมากกว่า2,000ขึ้น3,000
ครับ
4,000นี่ ไป
ครับ
ไปที่ถ้ำหลวงนี่ยุ่งเลยนะ
ครับนี่เราคิดดูเอาแค่คนต่างชาตินะ
รับยังไง ครับ
แล้วคนไทยบวกเข้าไปอีกอะ
เออใช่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 ตายตาย
ตาย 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 ผมว่ารับไม่ได้
ตาย อืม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 
วิธีคิดในระยะยาวต้องวางแผนโครงสร้างทั้งหมดของอำเภอ
ครับ ครับ ครับ
นะเรื่องโรงแรมเรื่องรีสอร์ทเรื่องอะไรทุกอย่าง
ครับ
เรื่องทางเข้าเรื่องที่จอดรถโอ้ทุกอย่างนะฮะมันต้องวางแผนหมดเลย
ครับ แล้วมันเกิดขึ้นจะทันทีเลยนะเพราะว่าข่าวนี้ออกไปจบเนี่ยนักท่องเที่ยวอยากจะมาเลยนะเราจะรับไหวเหรอมาแล้ว
โอ้ มาเลย
เรายังตั้งตัวไม่ทันหรอกเราตั้งตัวไม่ทันหรอก
มาเลย ครับแต่ตอนนี้ไม่ให้เข้านะคือหมายความว่า
แม่ครับ แม่ครับ
หนาวนี้ยังเข้าไม่ได้เขาปิดไม่ให้เข้านะ
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าถึงแม่ไม่ให้เข้าเขายืนถ่ายรูปข้างหน้าก็โอเคแล้ว
ถูกต้องเขาก็พอใจแล้วไง
อ่า
เขาพอใจแล้วไงแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้จุดที่เขาไม่ให้เนี่ย
ใช่ ครับ
ผมจึงอยากสร้างตรงนี้เพื่อรองรับก่อนไงอย่างน้อยศาลาผม
อ่าถูกต้องถูกต้อง <coughs> ใช่
อนุสาวรีย์ก็เป็นที่เขาถ่ายรูปไง
ใช
นะเขาถ่ายถ้ำหลวงเสร็จหันกลับมาถ่ายรูปอนุสาวรีย์ถ่ายรูป
่ เออ เออ
ผลงานศิลปะของผมยืนข้างเคียงแล้วถ่ายกลับไปเขาก็ดีใจแล้วเขาดีใจแล้ว
ใช่ ใช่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 
มีห้องน้ำดีๆเขาใจดีใจแล้ว
นี่ <laughs> เออใช่ใช้เวลากี่เดือนจะเสร็จของคุณเฉลิมชัย
ถูกไหม ผมจะใช้4 เดือนคือทำกีฬาแห่งชาติของผม
โอเค
ผมทำกีฬาแห่งชาตินะผมเป็นโต้โผใหญ่จ่ายเงินอีกในการทำกีฬาแห่งชาติของจังหวัดเชียงรายผม
เออ เหรอ
ในวันที่ 18นะอันนี้ผมจ่ายสัก30
18เดือน
ล้านนู่น
แล้วเอาจ่ายไปเพราะจัดกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอผมจะแถลงข่าวไม่นานเนี่ย
เออนี่เสียใหญ่แล้วนะเนี่ยเสียใหญ่แล้วเฉลิมชัยเนี่ยอ๋อ
อันนี้เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เสียใหญ่ไม่ใช่เสียใหญ่ผมก็ พยายามขอลูกศิษย์ลูกหาผมนะแลกเอาเงินมึงมาเอาของกูไป
เออ ใช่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 
เอาเงินมึงมาเอาให้แก่ประเทศเอาเงินมึงมาให้แก่ประเทศ
ถูก ถูกต้อง ไม่ผม
ให้ของมึงไป
เห็นภาพเลยว่า3 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีอะไรที่หน้าถ้ำเพราะว่า
ใช่
นักท่องเที่ยวมาแน่แห่กันมาแน่
ใช่ มาแน่มาแน่
แต่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ข้างหน้าเนี่ยต้องมีอะไรให้เขาทำถ่ายรูป
ถูกต้อง
แล้วก็เห็นภาพบรรยาย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ภาพ รำลึกถึงตรงนั้นแล้วทุกคนนะเขียนไว้ให้มันดูขลังศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนต้องมาสงบอารมณ์อย่างน้อย2 นาทีทุกคนมาข้างหน้าถ้ำต้องไว้อาลัยกับจ่าแซม our hero อะไรเงี้ย
ถูกต้องเลยฮะ ถูกต้อง ใช่เพื่อ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ
มันต้องมีอะไรศักดิ์สิทธิ์หน่อยใช่ไหมครับ
ถูกต้องนั่นแหละผมอยากทำอย่างนั้นล่ะ
อืมอืมอืม
อย่างนั้นล่ะ
เยี่ยมเลย
อย่างนั้นล่ะ
เยี่ยมเลย
อย่างนั้นล่ะ
รีบทำ
อย่างน้อยเขามาเขาก็จะมา
อย่ารออย่ารอรัฐบาลรัฐบาลทำไม่ทันหรอก
โอ้ ฝันข้างหน้ารอรัฐบาลเนี่ยผมว่า เดี๋ยวกระแสตกก็หมดแล้ว
<laughs> เออใช่
หมดแล้วอนุสาวรีย์แซงก็ไม่ได้สร้างแล้ว
ใช่ เออใช่ฮะผ่านไป3
ไม่ได้สร้าง
เดือนเงียบเลยแล้วก็ลืมไปแล้วเรื่องมีเรื่องอื่นอีกละมีดราม่าเรื่องอื่นอีกละ
ครับเงียบเลย ดราม่ามาใหม่
เออดราม่ามา
เดี๋ยวดราม่าเรื่องใหม่มาก็ไป สนใจเรื่องใหม่
อืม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 
แล้วก็จบ
ใช่ใช่ใช่
นะแต่นั้นผมคิดว่าผมเนี่ยถูกต้องแล้วที่ผมลุยก่อน
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
ลุยก่อน
ครับ
จบวันนี้ก็เจออธิบดีก็เลือกที่เลย
ครับ
จบ
เลือกที่เลยเลือกจุดเลยนะครับนะครับ
ทุกอย่าง วางแผนเลย
เยี่ยมเลย
นะให้เขา
เยี่ยม
ปรับปรุงที่จอดรถที่อะไรให้เรียบร้อยนะวางแผนให้เขาเรียบร้อยเลย
ครับ ครับครับ โอเค
นะ
สุดยอดครับและยังไงมีอะไรที่ผมช่วยได้บอกครับ
อย่างนี้เลย นะ ขอบพระคุณมากเลยครับคุณสุดใจ
ครับผมครับผม
ขอช่วยเรื่องสติปัญญาผมก็พอแล้ว
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันทุก
ผมชื่นชมคนมีสติปัญญา
ขอบคุณครับ
ในบ้านเมืองเรามีคนมีสติปัญญามากมายแต่ไม่ได้โอกาส
ครับ ครับ
ผมอยากจะให้ภาครัฐให้คนมีสติปัญญาพวกนี้ได้มีโอกาสช่วยชาติบ้านเมือง
ครับ ดีเลยครับ
ผมว่าดีกว่า
ช่วยกัน ครับและยังไงสื่อสารกันครับติดต่อกันครับขอบคุณครับขอบคุณที่ริเริ่มเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ